สวัสดี ชาว Socialcam วันนี้ ไอเบลเองค่ะ ไอเบลจะไปทำบุญที่วัดโพธิ์มะเดื่อที่จังหวัดนครปฐมก็นัดกับพี่น้องไว้นะคะ น้องนะคะ อ่านัดกับพี่น้องไว้ตอน บ่ายโมงตรง ตอนนี้ก็ เที่ยงยี่สิบเอ็ดแล้ว เบลพยายามรีบที่สุดเลยค่ะ ก็วันนี้ก็จะไป ทำบุญสร้าง เป็นเจ้าภาพร่วมกับพี่น้อง ก็คือสร้างประตูวัด ที่ทางวัดนะคะกำลังขาดอยู่ ก็ท่านหลวงพ่อก็แจ้งมาว่าก็คือแบบ สร้างมาเป็นปีแล้วก็ยังไม่ยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อก็ต้องไป เอ่อ อัญเชิญเหล็กไหลที่ป่าทางภาคใต้บ่อยๆ แล้วเขาก็เลยไม่มีเวลาในการทำในครั้งนี้เพราะหลวงพ่อไม่เคยทำเอ่อกองทุนหรือว่าเรี่ยไรอะไรเลย เราศรัทธามากในจุดๆนี้ก็คือแบบ คือหลวงพ่อ ทำด้วยตัวเองอะค่ะ เรา พอพี่น้องเขาก็เลยเอ่ยมาว่าหลวงพ่ออย่างนั้น น้องจะขอเป็นเจ้าภาพ ในการ สร้างประตูวัดในครั้งนี้โหแบบ ได้ยินแล้วขนลุกอะค่ะ ก็ก็ นิดน้อยนิดของเรา หรือว่า คือแล้วแต่เราศรัทธาค่ะ มีมากก็ให้มาก มีน้อยก็ให้น้อย ถ้ามีน้อยแล้วให้มาก เราก็จะเดือดร้อน แล้วก็จะไม่เป็นบุญกุศล ในการทำในครั้งนี้ที่ไปวัดในครั้งนี้นะคะ เบลก็ ไปกับคนคุณแอด <laughs> ไปกันสองคน แล้วก็คือก็เรียอะไรยแล้วก็บอกเพื่อนๆไว้แล้ว ว่าตอนนี้เรากำลังจะไปทำบุญกัน ก็มีคนร่วมอนุโมทนาบุญด้วย แล้วก็ขากลับเดี๋ยวยังไงเนี่ย อาจจะตอนช่วงที่อยู่ในวัดจะอัปเดต ให้ให้ชมว่าเอ่อเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาบุญมาฝาก ทุกๆคนเลยนะคะ ก็ก็เอ่อยังไงก็ส่งข่าวแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่รับฟังไอเบล